สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับเราอีกแล้วนะครับ ช่องจิ๊กโก๋รถเก๋านะครับ เพราะว่าช่วงนี้ต้องขอโทษ เอฟ ซี ทุกท่านงานเราช้ามากเลยนะครับร้านเรามีปัญหาก็คือว่า สำหรับมือใหม่อย่างเราปัญหาอันนี้เพิ่งจะเกิดครั้งแรกนะครับทำให้เราต้องเสียเวลาเยอะมาก เสียเวลานี่เป็นอาทิตย์แล้วนะครับกับงานนี้นะครับก็เลยเป็นเรื่องใหญ่เลยก็เอามาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังสำหรับมือใหม่อย่างเรานะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็คือว่า ชิ้นงานเนี่ยชิ้นงานเนี่ย ทีแรกเลยอ่ะผมก็คือ ผมพ่นเฟรมมันเฟรมมันมีปัญหา ทิ้งไว้นานแล้วเฟรมมันน่าจะบางส่วนมันเป็นผุเป็นสนิมอะไรเงี้ย ผมก็เลยต้อง รื้อรื้อสีขูดสีทั้งหมดออกหมดเลยแล้วก็ ไปซื้อไปสั่งสีมาใหม่ผสมสีมาใหม่เอาตัวอย่างไปเอาชิ้นงานไปให้เขาดูแล้วผสมกลับมาผลปรากฏว่า พ่นไปเสร็จแล้ว สีไม่เหมือนกันครับเข้มกว่ากันนิดนึงครับ มันก็เลยทำให้เราเป็นเรื่องใหญ่นะครับเป็นเรื่องใหญ่เลย ทีนี้เราก็ต้องมาแก้งานโดยการเนี่ยครับต้องมาพ่นนี้ใหม่หมดเลย นะครับ เนี่ยครับ เนี่ย มันเป็นสีมุกครับสีมุกมันทำหลายชั้นนะครับ มันก็เลยทำให้เรา เนี่ยต้องมาแก้งานใหม่หมดเลยนะครับ ครับเนี่ยต้องมาแก้งานใหม่หมดเลยนะครับ แก้งานใหม่หมดเลยนะครับ ตามที่เห็นนะครับ แก้งานใหม่หมดทุกชิ้นนะครับ แก้หมดเลยนะครับ นะครับ นะครับแก้หมดเลยนะครับ โชคเชิกต้องแก้หมดเลยทำใหม่หมดเลยนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกอ่ะสีมันมันไม่ใช่เกิดปัญหาจากที่เรานะครับไม่ใช่ว่าเรา เรา สับเพร่าหรืออะไรแต่ว่าเกิดจากช่างสีที่เขาผสมสีมาให้เรานะครับ ช่างสีเขาผสมผิดผิด ผิดปุ๊บทีนี้เราก็ต้องเป็นงานแก้ทั้งหมดเลยทั้งคันเลยครับ ต้องมาเริ่มกันใหม่เลยครับทีนี้ เรื่องใหญ่เลยก็เลยเสียเวลาคันนี้ผ่านไป ทำสีกับสองอาทิตย์แล้วครับคันนี้เพราะมันทำยากขั้นตอนมันเยอะนะครับ ขั้นตอนมันเยอะพ่นสีรองพื้นเสร็จนะครับ นะครับ บางชิ้นก็เสร็จแล้วนะครับ พ่นสีรองพื้นเสร็จ แล้วก็ต้องพ่น สีขาวรองพื้นถึงจะพ่นมุกได้นะครับมันถึงมันก็เลยยากนิดนึงนะครับอย่างที่เห็น ชิ้นงานนี้ครับเนี่ยครับจะเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ยต้องมาแก้งานกันบานเลยนะครับ นะครับ แก้งานกันเยอะเลยนะครับ ทั้งหมดเลยแก้ใหม่หมดเลยนะครับก็ทำให้เราเสียเวลานะครับ ก็เลยไม่สามารถเดินงานต่อได้แล้วก็ก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นะครับที่ส่งรถมาให้ผมทำก็ต้องรออีกนิดนึงเนี่ยกระเถิบเวลาให้ผม เพิ่มอีกสักเจ็ดวันนะฮะ <laughs> ชี้ชะตาอีกสักเจ็ดวันเพราะว่า ช่วงนี้ก็อากาศมันหนาวแล้วก็มันมันก็พ้นลำบากผมก็เลยไม่มีตู้อบผมก็ใช้ วิธีนี้เลยครับหลอดไฟหนึ่งร้อยวัตต์เอามาใส่ตู้ไว้นะครับตู้เล็กๆสำหรับ อบชิ้นงานให้อากาศความร้อนมันเท่ากันไม่ให้มันชื้นนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เป็นช็อปใหญ่ๆเหมือนคนอื่นเขานะครับเรามันบ้านๆนะครับก็เลยต้องใช้วิธีนี้ หลอดไฟร้อยวัตต์นะครับสองหลอดแล้วก็ล้อมด้วย นะครับล้อมด้วยผ้าอะไรผ้าที่มันเหมือนเป็นผ้าใบอะครับนะครับ ล้อมไว้นะครับ ก็เลยเนี่ยงานเราก็เลยช้าต้องขอประทานอภัยอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้ก็คลิปนี้ก็ไม่มีสาระอะไรนะครับก็เป็นคลิป คลิปขอโทษ เอฟ ซี แล้วกันนะฮะงานเราไม่เดินเลยนะครับแก้คันนี้ นะครับแก้เยอะเลยนะฮะ แต่ตอนนี้เริ่มเสร็จแล้วเนี่ยอันนี้พ่นสี สีจริงแล้วฮะหลังจากที่เรา วันนี้เราแก้โดยการ รองพื้นขัดขัดแล้วก็บางส่วนก็ต้องขัดแล้วก็ พ่นสี จริงขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวรอเคลือบแล็กน่าจะเป็นพรุ่งนี้เราคงจะเคลือบแล็กดูว่า อ่ามันสวย สวยไหมหรือว่ามีตำหนิตรงไหนเพราะว่าสีมุกเนี่ยสีขาวมุกเนี่ยเป็นสีที่ทำยากมากมากกว่าสีอื่นๆนะครับเป็นสีที่ ที่ทำยากนะครับในในในความรู้สึกผมนะแต่คนอื่นนะเขาอาจจะทำง่ายเพราะว่าผมมันมือใหม่มันก็เลยมันก็เลยทำยากเพราะนั้นแล้วแล้วก็โปรดติดตามชมนะฮะ อีกน่าจะประมาณเอ่ออีกไม่กี่วันก็เสร็จแล้วเดี๋ยวจะเริ่มงานคันต่อๆไปที่ตามคิวไว้นะครับต้องขอโทษด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แกจะรีบแก้งานนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ